มานี่มานี่มานี่ถังเนี้ยถังปั๊มเลือด
ไหนปั๊มยังไง
เนี่ย ก็ยิงเลย เนี่ยยิงอย่างนั้น
อ้าวไอสัตว์ ไอเด็กเหี้ย ไม่เล่นแล้วออกเกมแล้ว อย่ามาแย่งของกูอย่ามาแย่งไป กล่องฉันฉันคนยิงฉันต้องได้
วันนี้พี่ชาร์ปมีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะคะนั่นคือเว็บ iPay เว็บ iPay นะคะ ซื้อขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเติมเกมออนไลน์และสุ่มรางวัลต่างๆนะคะ ใครสนใจก็มาได้ที่เว็บ iPay นะ วิธีเข้าสู่ระบบกดเข้าสู่ระบบและล็อกอินผ่าน Facebook นะ ง่ายๆเลยทุกคน เติมเครดิตในเว็บก็ง่ายๆเพียงกดไปที่เติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมี True Money Wallet ธนาคารพร้อมเพย์แต่พี่จะเลือกเป็น Wallet นะ ก็ โอนตังไปที่เบอร์ที่อยู่ในหน้าเว็บเลยนะทุกคน นี่คือตัวอย่างเวลาเราโอนเสร็จนะมันจะมีสลิปก็ใส่เลขอ้างอิง รอ1นาทีเครดิตก็จะเข้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองไปสุ่มรางวัลดูนะทุกคน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มรางวัลกันนะทุกคน กดไปที่กดสุ่มของรางวัล แล้วก็กดไปที่ Lucky Spin Free Fire แล้วก็ใส่ UID ของเราได้เลยนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไร อ๋อ เฮ้ย เราได้เพชรด้วยอะอย่างคุ้มเลย หลังจากนั้นเราก็รอ1นาทีให้เพชรเข้า ID นะทุกคน ถ้าใครสนใจสุ่มเพชรคุ้มๆเนี่ยก็อย่าลืมเว็บ iPay ด้วยนะคะทุกคน
ทำไมมันยังแหลกอยู่อ่ะไม่ลื่นเลย
ทำไมแอดทำไมถึงแหลกอ่ะ ไม่แอดไปนี่ตั้งค่านี้หรือเปล่าไม่ได้ตั้งค่าแบบไอ้นี่
frame rate สูงเปิดแล้วภาพต่ำสุดแล้ว แต่มันไม่ใช่60เฟรมอ่ะมันรู้ว่ามันไม่ใช่60เฟรมมันไม่ลื่นเหมือน PUBG Mobile
ค่าให้เอาเปล่า
เล่นเป็น
เราก็เล่นเป็นเหรอ
เล่นเป็น
แล้วเมื่อไหร่จะเป็นแฟน
ก็ขอดิ
เป็นเหรอถ้าขออ่ะ
เดี๋ยวคิดดูก่อน
ไม่ขอหรอกเป็นผู้หญิงแม่สอนว่าให้เรียบร้อย
อืมก็โอเคก็รอต่อไป
ก็รอ ก็หนูไม่ขออ่ะทำไม
อืมก็ไม่ต้องขอ
เออ หนูจะปล่อยให้ คนใน GTA เตาะหนูไปเรื่อยๆจนกว่าแอดจะขอ
อ้าวไปทางไหนอ่ะ
ทางไหนก็ได้ลองดู
แมปอะไรเนี่ยโอ้ยเกมอะไรวะโอ้ยแล้วถ้าเราไม่กดกระโดดอ่ะแล้วไม่โดดร่มมาลงไปอย่างนี้เลยได้ไหม
ลอง มันก็จะลงไปเอง
ไม่ลงไปแบบแพะเลยเหรอ
ไม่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 มันก็จะลงกระโดดลงอย่างเงี้ย
จริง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 อ้าวทำไมมันไม่เก็บของอัตโนมัติอ่ะ
เอ้าไม่ได้ตั้งเก็บของอัตโนมัติเปล่า
เปิดไปแล้วนี่ นี่ไงหยิบหยิบหยิบ ปะชอจริงจริงจอจริงจริงตัด
มันจางเปล่า
จางอะไรไม่มีปุ่มเนี่ย นี่กด reload ด่วนก็ได้เป็นไงล่ะ
เฮ้ยนี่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 มานี่เร็วๆเปิดช่องเก็บของก็
เปิดช่องเก็บของยังไง แล้วใช้ เลือดยังไงอ่ะ เอาปิดยังไง
ใช้เลือดนี่ไงนี่นี่นี่มาตรงนี้แชร์เลือดอ่ะ นี่เร็ว
ทำไมมันวิ่งช้าจังเลยอ่ะมีปุ่มวิ่งเร็วๆไหม
ก็กดปุ่ม N ไอ้นี่ค้างไง น่าเห็นข้างๆหมัดป่ะข้างๆหมัดทางด้าน ซ้ายอ่ะ เออกดตรงนั้นแหละ นี่นี่มานี่มานี่มานี่ถังเนี้ยถังปั๊มเลือด
เออ
เนี่ยถังปั๊มเลือด หนูเลือดเต็มอ่ะ เก็บ หนูเลือดเต็มแล้วอ่ะก็เลยแบบไอ้นี่
ไหนปั๊มยังไง
เนี่ย ก็ยิงเลย เนี่ยยิงอ่ะ
ไหนปั๊มยังไง
ก็ยิงเลย เนี่ยยิงอ่ะ
อ้าวไอสัตว์ ไม่ต้องมาอุ้มกู
มันไม่มีอุ้ม
ยังอีก
ยังอะไร
ยังไม่มาอุ้มกูอีก
มันไม่มีอุ้ม ไอ้เหี้ยเขาจะตายแล้วเขาจะตายแล้ว เกือบตาย
เด็กเหี้ย
เป็นอะไรเมื่อกี้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นไรแค่ยิง แค่ยิงเล่นๆ จะได้สะใจกูก็เห็นแล้วแหละว่าเขียนว่าถังน้ำมัน
อ้าวแล้วยิงทำไมอ่ะ
แกล้งโง่จะได้ขำ
ใช่เหรอแกล้งเหรอ
อืม
ไอ้
ถ้าเป็นคนฉลาดก็จีบไม่ติดดิ
ทำไมอ่ะ
ฉลาดเกินไปก็เลือกนะ
ทำไมอ่ะแอดเลือกหรือหนูเลือก
ถึง
หนูเป็นคนโง่นะ
หนุกเนี่ย ไม่มีเลือดเลยเป็นไงล่ะหมดตูดแล้ว ช่องเก็บของก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อ้าว
อุ้ยปุ่มลัดใช้ได้อ้าวไม่เห็นได้เลือดเพิ่มเลยหลอกอยู่แล้ว
ก็มันเป็นผมรีเลือด
เกมสาว ยิงแม่งแบบปัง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 เฮ้ยคนคนคน คน
เออรู้แล้ว
รู้ได้ยังไง
เอาก็เห็นไง นี่ไงเห็นนี่เราวิ่งเป็นเพื่อนกันเลยเนี่ย นี่มันบอด เนี่ย
อะไรคน
มันบอดเนี่ย
อ่ะมีอีกคนหนึ่งน่ะ เร็วฆ่าคนฆ่าคน
โอ้ย ขี้เกียจยิง
เฮ้ยมีคนอยู่ฝั่งนู้นอีกคนนึง
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว โอเคเรียบร้อยไป แตกสอง
มีอีกมีอีกมีอีก อันไงอันนี้คนจริงๆอันนี้คนจริงๆไอ้เหี้ยโดนหนัก
อันนี้คน อันนี้คนเหรอ ไม่ใช่บอทเหรอ
คนที่เป็นคนจริงๆอ่ะไม่ใช่บอทคนอันนี้คนจริงๆมีสองคนเลยน่ะ
ไหนอยู่ไหน นู่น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 ไปนู่นไปนู่น ได้ตั้ง10ตัว นี่
อย่ามาแย่งของดิโอนี่เป็นคนจริงนะน่ะ
อะไรของแอด
ของกู
มันก็ยิงได้ <laughs> มันก็ยิงได้หมดแหละเอ้ย
ไม่ได้ใครยิงก็หยิบเองอย่ามาขโมยดิ
แอดขึ้นไปข้างบนโน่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 น
ขโมยว่ะ
โน่นขึ้นไปข้างบน เห็นวงแดงๆไหม
ไม่ขึ้น จะหิวเลือดเลือดหมดแล้ว
อ๋อนั่นแหละไปหาอย่าพาไปหาโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มีคนหลอกกูไปยิงถังไอ้สัตว์ เฮ้ยคนอีกแล้วคนคนจริงๆอันนี้คน
โอเค เก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย ไม่ต้องสอนเลยน่ารักจัง
เจออีกคนนึงแล้ว
ขอพัญญาก่อน ใช่ไหม
อย่ามาแย่งของกูอย่ามาแย่งไป กล่องฉันฉันคนยิงฉันต้องได้
ห่วงอะไรเบอร์นั้นฮะ ฮะ ห่วงอะไรขนาดนั้น ฮะ
มีอะไรแดงๆอยู่ที่พื้นด้วยระเบิดตัวน่ะ เห็ดเหรอ
ไม่ กินได้
เห็ดที่อะไรเนี่ย
กินได้กินแล้วไม่ตายหรอกแอด
ไม่เชื่อกูไม่แดกหรอกไม่เชื่อ เอ้ยเจอคนอีกแล้วคนคนปึ้ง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 
แอดดูมุมขวาดิคนโคตรเยอะเลย
เราไปเก็บกล่องก่อนเราต้องเก็บกล่องให้เรียบร้อย
ไปไล่คนอื่นเขาได้มา1 คิว นี่มาตรงนี้แอดคนเยอะ
เดี๋ยวตรงนี้ก็มี
น้องตรงนี้ไงโอ้
ไม่เอาไม่ชอบไปแย่งใครเขา เราบอกเธอไม่เอาคนอย่างฉันมันแย่ไป เราบอกเธอไม่ดี เราบอกก่อนจะทิ้ง
โอเค แอดฆ่าได้กี่คิวละ
8
โอ้ ได้เยอะนะหนูได้น้อยกว่าแอดเดียว กินเห็ดบอกให้มากินเห็ด
นี่โหมดฝึกซ้อมปะเนี่ย
มากินเห็ด มากินเห็ด
อันนี้โหมดฝึกซ้อมปะเนี่ย
ไม่มันมีบอทเยอะไงเพราะว่าแอดแบบเป็นบอท กินเห็ด
เหตุอะไรไม่เชื่อกินให้ดูก่อนอันนึง
ไม่มันกินได้แค่ครั้งเดียว
อย่านะอย่ามาแย่งอันนี้ของฉัน
มาดิใครดีใครได้เอาดิ ไม่เห็นมีเลยเลย
ยิงเพื่อนได้ไหมเนี่ยสัตว์รำคาญนะ
ทำไม
แย่งกูนะ
ทำไม เป็นไร เป็นไร
แย่งกล่องกู
มันไม่ได้แย่งเลย ทำไมเป็นไร
แล้วพี่พูดหยาบคายหนูจะโกรธพี่ไหม
ไม่โกรธ หนูเคยโกรธพี่ด้วยเหรอ
เคย
ตอนไหน
อีก10 วัน
ทำไมพี่จะไปไหน พี่จะไปไหน
อีก10 วัน ไม่ได้ไปไหน
แล้วทำไมอีก10 วัน
คำนวณเวลาไว้แล้ว10 วัน
วันนี้พี่ก็ทำหนูหัวร้อน
เธอมาทำให้ฉันหัวไอสัตว์
อะไร
เด็กขี้
อุ้ยกดสามกดสาม
หาแม่มึงนะ โม้ยกล่องกู อยู่ กล่องกู
เฮ้ย แอด มันโดนยิงนะ แอดจะแตกแล้ว <laughs> ยิงมัน
แต่อะไรเลือดยังเต็มอยู่เลย
โอ้โหหนูจะแตกแล้ว
ก็เล่นให้มันดีๆหน่อยดิ
ก็เล่นดีๆแล้วหรือจะให้เล่นแอด
เอาไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนทำไมวะ อะไรเนี่ยปืนเมื่อกี้
พูด
M4 เอา M4 คืนมา
พูด พูดจาไม่เพราะตีปาก
ไม่ตีถ้าตีก็ต้องตีด้วยปาก
อุ๊ย อะไรนะตีด้วยปากมาดิแน่จริงก็มาดิ
ไม่ห่วงตัวหน่อยเหรอเพิ่งจะอายุไม่10ถึง20
โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ทำไมปืนมันดีดจังวะยิงค้างก็ไม่ได้เกมอะไรมันนี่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 อ่ะ เจอ sniper เข้าไปเป็นไงล่ะครับคุณผู้ชมฮะ
ได้กี่ตัวละ ฮะ
อะไรนะ
ได้กี่ตัวแล้ว
15
อุ้ย
16
แอดแม่งนำแล้วอ่ะ
ก็บอกว่าเล่นเป็นไง เคยเชื่อมั่งเลย
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวตัดสิน ตัวตัดสิน
ตัดสินไปก็เท่ากัน
ไม่ หนูไม่ยอมแอดหรอก ผมไม่ยอมแอดหรอก
มันอยู่ในบ้านหลังสีเขียวนะ
รู้ได้ไง
เปิดโปงไง
เฮ้ยแอดแม่งจะฆ่าวิ่ง
เกมอะไรเนี่ย มันง่ายจัง
ยังไม่เคยเล่นแบบผู้เล่นปกติทำเป็นพูด
วายกากวายวายวายได้แค่นั้นเหรอได้แค่นั้นเหรอ
ได้แค่นั้นแหละ
นี่เหรอชาร์จเก็บภาพไปก่อน
โอ้โหตัวเดียว
นี่เหรอชาร์ค
ตัวเดียวไหมล่ะ
นี่เหรอชาร์ค YouTube
ตัวเดียว
ฝีมือของเจ้าเท่ากับเด็กเล่นใหม่เลยนะ
อะไร บูลลี่วะ
ฝีมือเจ้าเท่ากับเด็กเล่นใหม่เลยนะ
<laughs> มันในคอม
เอ้าในคอมมันก็เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนยังไง
ในมือถือมันพิ้วกว่า
อะไรนะ
ในมือถือมันพิ้วกว่า
มันจะพิ้วกว่าได้ไงใช้สองนิ้วเล่นน่ะ ในคอมใช้ทั้งสองมือ
ไม่เถียงด้วย ไม่เถียงละไม่เถียงละไม่เถียงละ
อ่ะเดี๋ยวให้ลองไปเล่นในคอมไหมแล้วถ้าเล่นในคอมแล้วเก่งกว่าอีกอะทำไง
ยอมทุกอย่างเลยอะ เดี๋ยวยอมเป็นลูกกระจอกหนึ่งวันเลยอะ
ที่เถียงนี่ยกเลิกเลยไม่เล่นแล้วพักแล้ว
เออพักก็ดีเหมือนกัน
ต้องไปดูหนังก่อนเนี่ยน้องดูหนังไม่จบเลย
ดูใจ